ขอมือเธอได้ไหม ขอกุมไว้อย่างนี้ เพื่อว่าเธอจะคลายเศร้าใจ อยากโอบกอดเธอเอามือลูบหัวตอนเธอร้องไห้ จะรังเกียจไหม ให้มือฉันปาด น้ำตา สายตาเธออ่อนไหว หัวใจเธอเปราะบาง แต่ก็ยังมีคนทิ้งไป หากเวลานี้ใจเธอว่างพอจะเปิดรับใคร เป็นฉันได้ไหม ได้ไหมเธอ จะไม่พูดเลยว่าฉันรักเธอ กลัวจะเหมือนคนที่ทิ้งเธอเคยบอกเธอไว้ และขอสัญญา ต่อจากวันนี้และตลอดไป จะคอยห่วงใยใส่ใจ เธอคนเดียว ขอใจเธอได้ไหม ให้ผู้ชายคนนี้ เข้าซ่อมแซมแต่งเติมเสียใหม่ จะเก็บความเหงาซึมเศร้าอ้างว้างเธอโยนทิ้งไป ดูแลหัวใจเธอใหม่ ด้วยหัวใจฉันเอง จะไม่พูดเลยว่าฉันรักเธอ กลัวจะเหมือนคนที่ทิ้งเธอเคยบอกเธอไว้ แต่ขอสัญญา ต่อจากวันนี้และตลอดไป จะคอยห่วงใยใส่ใจ เธอคนเดียว ขอใจเธอได้ไหม ให้ผู้ชายคนนี้ เข้าซ่อมแซมแต่งเติมเสียใหม่ จะเก็บความเหงาซึมเศร้าอ้างว้างเธอโยนทิ้งไป ดูแลหัวใจเธอใหม่ ด้วยหัวใจฉันเอง ขอบคุณมากครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับแฟนๆเจ็ดสีคอนเสิร์ตทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ แล้วก็แฟนๆเจ็ดสีคอนเสิร์ตที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ก็ กลับมาอีกครั้งนะครับกับอัลบั้มใหม่นะครับ ศ.ค.ศ. 2550 นะครับอัลบั้มนี้ก็อย่างที่น้องๆบอกกันนะครับว่า ทำงานเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยตัวเองนะครับก็ ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้ทำเพลงอกหักหวานๆเพลง ต่างๆนานานะครับเป็นเพลงที่ ได้หลายอารมณ์นะครับแล้วก็รวมทั้งมีเพลงประกอบละครอยู่ด้วยนะครับเพลงแรกที่จบไปนะครับชื่อว่าเพลง ก็เหมาะสำหรับคนที่อกหักรับปีใหม่นะครับ เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่อาจจะเป็นการต่อว่า สาวๆนะครับที่ชอบทำให้หนุ่มๆอกหักนะครับ สาวๆทุกท่านเนี่ยเวลาเราเปรียบ ผู้หญิงนะครับเราจะเปรียบว่า เป็นนางฟ้า แต่นางฟ้าสำหรับเพลงนี้เนี่ยเป็นนางฟ้าที่ใจร้าย ลองมาฟังดูนะครับ หน้าใสๆในตาแสนงามนั้นทำให้หลง ดังสวรรค์บรรจงปั้นเธอขึ้นมาจากฝัน แรกที่พบรักเธอทันที ไม่มีกำลังต้านทาน หัวใจของฉันมันเป็นของเธอ ไม่เคยคิดว่าจะโชคดีได้เป็นที่รัก สุขยิ่งนักที่คนอย่างเธอให้เป็นเจ้าของ กว่าจะซึ้งถึงใจที่มี แท้แค่เพียงลิ้มลอง ก็กลายเป็น ของเธอไป โอ้สวรรค์ จะแกล้งกันไปทำไม สนุกใช่ไหม ให้เธอมา หลอกฉัน เกลียดนางฟ้าก็เพราะนางฟ้านั้นใจร้าย หลอกให้คนเดินดินอย่างฉันนั้นงมงาย หลอกให้รักพอรักแล้วเธอก็จากไป เจ็บจำจนตาย เกลียดคนสวยก็เพราะยิ่งสวยยิ่งไม่น่ารัก เกลียดเธอนักนางฟ้าใจร้ายไม่จริงใจ หลอกคนนั้นคนโน้นคนนี้อยู่เรื่อยไป ไม่เคยพอใจ ปีศาจตนไหนสิงใจของเธอ ศาจตนไหนสิงใจของเธอ ปีศาจตนไหนสิงใจของเธอ
7สี กลับเข้าสู่ความสนุกสนานในรายการ7สีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะพี่นาค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากเราจะมีความสุขมอบให้ทางเสียงเพลงกันแล้วนะคะ เรายังมีของขวัญจากภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 2 ประกาศอิสรภาพมาฝากกันด้วยค่ะ
ครับผมอย่างนี้ผมโดยเรามีคำถามให้ร่วมสนุกกันนะครับและใครตอบถูกก็จะรับของรางวัลไปเลยครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
และตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีที่มาร่วมเล่นเกมกับเราทั้งสองท่านแล้วครับเดี๋ยวคำถามข้อแรกเลยดีกว่าไหมครับ
ค่ะ
นะครับคำถามข้อที่หนึ่งนะครับภาคนี้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอพยพประชาชนข้ามแม่น้ำอะไรครับระหว่างแม่น้ำแควกับแม่น้ำสะโตงครับ
เอาเลยค่ะ
แม่น้ำสะโตค่ะ
แม่น้ำสะโตงนะครับผมถูกต้องครับรับของรางวัลเลยครับ
แม่น้ำสโต ถูกต้องค่ะรับไปเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เลยค่ะทางด้านนู้นด้วยค่ะ
โอเคครับยินดีด้วยครับ
นะคะเดี๋ยวเราถามข้อที่2เลยนะคะข้อที่2นะคะถามว่าเพื่อนสนิทของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชคือใครคะระหว่างนายบุญทิ้งกับนายบุญขว้างค่ะ
กอไก่นายบุญทิ้งครับ
นายบุญทิ้งนะคะ
นายบุญทิ้งครับ ยินดีด้วยครับผมรับของรางวัลเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะ
<laughs> แสดงความยินดีด้วยนะครับกับทุกท่านนะครับผมเอาละครับตอนนี้ได้เวลามาสนุกจากเพลงเพราะๆที่คุณเท่เนี่ยได้เตรียมมาให้กับเราได้ฟังกันอีก2 เพลงด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะโอ้โหเรียกได้ว่า2เพลงนี้เนี่ยนำมาฝากแฟนๆช่อง7โดยเฉพาะเลยนะคะพี่เพราะว่าทั้ง2เพลงเนี่ยเป็นเพลงประกอบละครของละครทางช่อง7สีทั้ง2เพลงเลยนะคะ
ใช่
ก็คือเรื่องสายน้ำสามชีวิตและเรื่องกาสานาคาซึ่งเรื่องนี้กำลังจะออกอากาศด้วยนะคะ
ใช่ ฮะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วเราไปพบบทเพลงเพราะๆจากคุณเท่เลยค่ะ
ขอบคุณน้องเชียร์น้องน้ำครับผมฟังเพลงประกอบละครนะครับใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะครับ กับชีวิตของคนต่างกันตรงที่มามีปัญหามากมายไม่เหมือนกันเรื่องราวทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราทำจะเดินบนทางเส้นใด อยู่ที่ใจของคนว่าจะทนเท่าไรอยากเป็นคนอย่างไรก็เลือกเอาให้ดีที่สุดมันจะหนักจะเบาก็ทำตามความตั้งใจ จะจนจะรวยก็เท่านั้นสักวันก็ต้องจากไป มีความรักมีความเข้าใจเป็นคนดีก็เพียงพอ เปรียบกับเจ้าพระยาที่สายน้ำมารวมกัน แต่สุดท้ายนั้น ก็ไหลลงในทะเล ถ้ายังมีลมหายใจถึงชีวิตจะหักเห ซื่อสัตย์ไว้ในใจ จากไปแล้วคนยังจดจำความดี เพื่อนไม่เคยทิ้งกันไม่มีวันลบเลือนความผูกพันคอยเตือนในหัวใจ แยกคนละทางจะต้องห่างกันไป สุดท้ายกลับมาพบกัน อยู่ที่ใจของคนว่าจะทนเท่าไรอยากเป็นคนอย่างไรก็เลือกเอาให้ดีที่สุดมันจะหนักจะเบาก็ทำตามความตั้งใจ จนจะรวยก็เท่านั้นสักวันก็ต้องจากไป มีความรักมีความเข้าใจเป็นคนดีก็เพียงพอ เปรียบกับเจ้าพระยาที่สายน้ำมารวมกัน แต่สุดท้ายนั้น ก็ไหลลงในทะเล ถ้ายังมีลมหายใจถึงชีวิตจะหักเห ซื่อสัตย์ไว้ในใจ จากไปแล้วคนยังจดจำความดี เปรียบกับเจ้าพระยาที่สายน้ำมารวมกัน แต่สุดท้ายนั้น ก็ไหลลงในทะเล ถ้ายังมีลมหายใจถึงชีวิตจะหักเห ซื่อสัตย์ไว้ในใจ จากไปแล้วคนยังจดจำความดี เกิดมาเพื่อให้คนจดจำ ความดี ขอบคุณมากครับ ต่อเลยนะครับกับอีกเพลงนะครับเป็นเพลงซึ้งๆครับประกอบละครเรื่องกษานาคานะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามละครด้วยนะครับทางช่อง7สีครับ เห็นสายน้ำ นาทีที่มันไหลไป เหมือนว่าเราเคยแหวกว่ายด้วยกันก่อนนั้น ใจที่คอยพักดีรักที่มีให้แก่กัน ช่างผูกพัน ผูกกันมานานแสนนาน เป็นเวรกรรม ปางก่อนที่ย้อนเข้ามา ให้น้ำตา เราหลั่งรินแทบจะสิ้นใจ ได้มาพบเพื่อลาจำพรากเราให้ห่างไกล เราสร้างมาน้อยไปต้องจำใจลา อากาสาที่ให้มาพี่จะห่มไว้ อยากทำอย่างที่ตั้งใจ เลือกไปสู่แดนพระธรรม อยู่ที่ไหนน้องจง รับบุญที่พี่หนุนนำขอให้เวรกรรมน้องจงสิ้นไป สายน้ำโขงขอจงช่วยเป็นพยาน ถ้าดวงไฟ ขึ้นจากน้ำสองดวงวันไหน นั่นคือรักของเราจะรักกันไม่เสื่อมคลาย เกิดชาติไหน ให้เราได้รักกันเหมือนเดิม อากาสาที่ให้มาพี่จะห่มไว้ อยากทำอย่างที่ตั้งใจ เลือกไปสู่แดนพระธรรม อยู่ที่ไหน น้องจง รับบุญที่พี่หนุนนำขอให้เวรกรรมน้องจงสิ้นไป สายน้ำ โขงขอจงช่วยเป็นพยาน ถ้าดวงไฟ ขึ้นจากน้ำสองดวงวันไหน นั่นคือรักของเราจะรักกันไม่เสื่อมคลายเกิดชาติไหน ให้เราได้รักกันเหมือนเดิม นั่นคือรักของเราจะรักกันไม่เสื่อมคลาย เกิดชาติไหน ให้เราได้รักกันเหมือนเดิม เกิดชาติไหน ให้เราได้รักกันเหมือนเดิม